วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ ปราจีน ในขณะนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเยอะๆนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับกดแจ้งเตือนกันเยอะๆนะครับ กดแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับลุง ผมเด็กบางค้าได้มีโอกาสมา วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ในขณะนี้ จะมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำท่าขอบคุณครับลุง อ่ามาขอพร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันนะครับขอบคุณครับลุง อ่าพามากราบสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปนะท่าขอบคุณครับลุง ผมจะพาเดินให้รอบ ต้นโพสีมหาโพธิ์เลยนะครับในขณะนี้ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม ให้พาดูรอบๆก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม พาดูรอบบริเวณ ในขณะนี้ขอบคุณครับผม ให้พาดูรอบบริเวณนะครับขอบคุณครับ ดูรอบบริเวณนะครับขอบคุณครับผม อ่าแล้วมาดูต้นโพศรีมหาโพธิ์นะครับในขณะนี้ ขอบคุณครับผมให้ดูรอบๆบริเวณนะครับขอบคุณครับ ให้ท่านได้ดูให้จบคลิปนะครับ ขอบคุณครับลุง อยู่รอบต้นโพนะครับขอบคุณครับ ให้ดูรอบต้นโพนะครับขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลได้ขอบคุณครับผม หายดูรอบบริเวณนะครับขอบคุณครับ ให้ดูรอบบริเวณนะครับขอบคุณครับผม อ่าแล้วมาดูพระอุปคุตมาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลมาออกครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางต่างๆ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม และดูพุทธประวัตินะครับขอบคุณครับผม ดูประวัติของ ที่วัดนะครับขอบคุณครับ แล้วมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วิหาร ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลม เรามีที่ท่านได้กราบสักการะเสี่ยมเซียงซีนะครับขอบคุณครับลม ก่อนจะไปฝั่งวัดนะครับขอบคุณครับลม ให้ดูที่ประตูก่อนนะครับขอบคุณครับ แล้วก็มาขอพร หลวงพ่อสังกัจจายให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเท่าครับผม แล้วก็มาขอพรพระอุปคุต ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเท่าครับผม แล้วก็มาขอพร พระเจ้าตากสินมหาราชให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเท่าครับผม แล้วก็มีน้องท่องเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับผม อ่าแล้วมาขอพรที่วิหาร มาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณนะสองพระองค์ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลม อ่าแล้วมาขอพรองค์สม อดีตผู้จันโตพรหมรังสี มาขอพรให้พระเวท โชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลท่าครับผมแล้วก็มาขอพรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลมาครับผม แล้วก็มาขอพรอดีตเจ้าวาดรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่สี่รูปนะครับมาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลมาครับผม แล้วก็มาขอพรรอยพุทธบาทให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลมาครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมา ไหลไปในท่าขอบคุณครับลม แล้วก็มาขอพร พระมหาเจดีย์ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลม แล้วมาขอพร องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลนะครับผม แล้วก็มาขอพรแม่พระธรณีให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลนะครับผม แล้วมาขอพรหน้าอุโบสถ และขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางต่างๆที่หน้าข้างอุโบสถในขณะนี้มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลม แล้วก็มาขอพร หลังอุโบสถ มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลุง แล้วก็จะไปขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะไปขอพรให้ประสบในโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับลุง อาจจะไปขอพรในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับในขณะนี้ มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมา ไหลไปในท่าขอบคุณครับลุง แล้วมีคนมากราบสักการะบูชาต้นโพสีมหาโพธิ์ในขณะนี้ขอบคุณครับผมเยอะๆเลยนะครับขอบคุณครับ ในขณะนี้ มีคนมากราบสักการะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบคุณครับลุง แล้วก็มีคนมากราบสักการะบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วครับเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณครับลุง มากราบสักการะบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับขอบคุณครับลุง เอามากราบสักการะองค์สมเด็จนะครับขอบคุณครับลุง กราบองค์สมเด็จของเรานะครับขอบคุณครับลุง กราบสักการะองค์สมเด็จของเรานะครับขอบคุณครับลุง เขามากราบองค์สมเด็จกันนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะครับขอบคุณครับลุง เข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่กันเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณครับลุง กำลังถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับขอบคุณครับ อ่าแล้วมากราบสักการะ อีกหลายคนเลยนะครับในขณะนี้ขอบคุณครับลุง เอามากราบสักการะ มาไหว้กันเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ขาดเลยนะครับขอบคุณครับผม มากราบสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่กะไม่ขาดสายเลยนะครับขอบคุณครับผม คนนู้นไปคนนี้มานะครับในขณะนี้ มากราบสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรากันนะครับขอบคุณครับผม จบคลิปนี้อย่างนี้เจอ